คำสอนของหลวงพ่อจรัญ หัวข้อ จงพอใจในชีวิตของตัวเอง จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยมิต้องไปเปรียบเทียบชีวิตของผู้อื่น ข้อความนี้เป็นข้อความสุดท้ายในสคสปี สองห้าห้าเก้า ที่พระธรรมสิงหบูราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เขียนไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าห้าเก้า ด้วยโรคปอดอักเสบ สิริรวมอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี ห้า เดือน สิบ วัน สาธุ